สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายวิชาต้านทุจริตนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกเนาะโอเค ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะพลเมืองดีกับความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะคราวที่แล้วนะคะคุณครูสอนไปเกี่ยวกับเรื่องของคุณลักษณะของเยาวชนที่ดีใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการเป็นพลเมืองดีว่าทำอย่างไรได้บ้างนะคะ อันดับแรกนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าพลเมืองดีคืออะไร พลเมืองดีนะคะหมายถึงประชาชนหรือราษฎรพสกนิกรที่ประพฤติตนให้เป็นไปตามระเบียบกฎเกณฑ์กฎหมายและข้อบังคับต่างๆของสังคมนะคะ โดยจะบุคคลเหล่านั้นเนี่ยจะต้องมีหน้าที่และก็มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติตนให้เกิดประโยชน์แก่สังคมประเทศชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ แนวทางการพัฒนาตนเป็นพลเมืองดีนะคะ อย่างที่บอกว่าบุคคลเนี่ยต้องตระหนักถึงคุณลักษณะ ของการเป็นพลเมืองดี หลังจากนั้นเนี่ย ก็ต้องรู้ บทบาทหน้าที่นะคะของตนเองเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ซึ่งสมาชิกที่ดีเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ประเภท คือ หนึ่ง การเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว สอง การเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน สาม การเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน และ สี่ การเป็นสมาชิกที่ดีของประเทศชาติค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูสถาบันแรกของ ของสังคมไทยก่อนนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของครอบครัวนั่นเองนะคะ การเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวมีแนวทางอย่างไรได้บ้าง อย่างที่บอกว่าในครอบครัวของเราเนี่ยอาจจะประกอบไปด้วยสมาชิกที่หลักๆเลยที่สำคัญเลยก็คือพ่อแม่ลูกถูกไหม แต่บางบ้านเนี่ยก็อาจจะมีปู่ย่าตายายนะคะ คนอื่นๆอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่นั่นเอง เมื่อเราอยู่ร่วมกันในครอบครัวเนี่ยในสังคมของเราเนี่ย สมาชิกทุกคนเนี่ยก็จะมีบทบาทแล้วก็หน้าที่ที่ต้องปฏิบัติแตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอยกตัวอย่างหน้าที่หลักๆสำคัญสำคัญเลยนั่นก็คือหน้าที่ของพ่อแม่ที่มีต่อลูกกับหน้าที่ของลูกที่มีต่อพ่อแม่นั่นเอง หน้าที่ของพ่อกับแม่ที่มีต่อลูกนะคะ หนึ่งก็คือหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวค่ะ พ่อแม่ทุกคนจะต้องออกไปทำงานถูกไหม หารายได้เพื่อมาเลี้ยงครอบครัวโดยอาจจะเป็นหน้าที่ของพ่อออกไปทำงานแม่ทำงานบ้าน หรือบางครอบครัวทั้งพ่อและแม่ก็ออกไปทำงานหมดเลยแบบนี้นะคะ อบรมสั่งสอนสั่งสอนใครสั่งสอนลูกนั่นเองนะคะ พ่อแม่ต้องมีเวลาให้กับลูกของตนเอง อบรมสั่งสอนให้เป็นบุคคลที่เติบโตมาเป็นคนดี ให้การศึกษาแก่ลูกนะคะ พ่อแม่ต้อง หาโอกาสหรือให้การศึกษากับลูก ซึ่งจะทำให้ลูกมีพื้นฐานในการใช้ชีวิตแล้วก็เติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีนั่นเองค่ะ ต่อมาหน้าที่ของลูกที่มีต่อพ่อแม่นะคะ เช่นช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เคารพเชื่อฟังพ่อแม่ และเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็ เป็นแบบที่ครูพูดอยู่นะคะ อ่ะ โอเค เราไปดู บทบาทต่อไปเลยค่ะ การเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน อ่า เราอาศัยอยู่ในโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเราทำไมต้องมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนทุกวันนะคะ เราจึงต้องมีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติต่อโรงเรียนเช่นกัน เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ร่วมกับคนอื่นๆอีกมากมายหลายคนเลยในโรงเรียนนะคะ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องมีการมีกฎระเบียบที่เราจะต้องปฏิบัติตามนะคะ ทั้งในห้องเรียนนอกโรงเรียนนะคะ นอกห้องเรียน เออ นอกห้องเรียนในโรงเรียนนั่นเอง เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเอง เช่น ทำอะไรได้บ้าง แต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบ อ่ะ ทุกที่มีกฎระเบียบของตนเองนะคะ ก็แล้วแต่ว่าโรงเรียนของเรามีกฎระเบียบแบบไหนนะคะ มาให้ทันเข้าแถวเคารพธงชาติในตอนเช้า อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกฎของโรงเรียนนะคะ ช่วยกันรักษาความสะอาดในโรงเรียนนะ เพื่อที่จะให้โรงเรียนของเราเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ให้ความเคารพเชื่อฟังครูอาจารย์ ตั้งใจเรียนหนังสือรวมถึงทำงานต่างๆที่ครูเนี่ยมอบหมายแล้วก็ตั้งใจเอาใจใส่กับงานนั้นๆนะคะ นอกจากนี้เนี่ยควรจะปฏิบัติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียนอีกด้วย ปฏิบัติยังไงในห้องเรียนอาจจะปฏิบัติตนเป็นผู้นำแล้วก็ผู้ตามที่ดี อ่า ในห้องเรียนเราก็จะมีหัวหน้าห้อง อ่า เราจะให้หัวหน้าห้องเป็นผู้นำ เราถ้าเราไม่ได้เป็นหัวหน้าห้องเราก็จะเป็นผู้ตาม ซึ่งปฏิบัติตามที่หัวหน้าห้องเป็นคนสั่งแบบนี้นะคะ สองคือรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ก็คือเรารู้จักที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองตามสิทธิ์ของตัวเองได้ แต่เราต้องยอมรับความเห็นของเพื่อนคนอื่นๆด้วย นะคะ และเคารพข้อตกลงของคนส่วนใหญ่ อย่างที่บอกว่าเรายอมรับความคิดเห็นของคนอื่นเนี่ย ถ้าความคิดเห็นเป็นไปในทางที่เราไม่ต้องการ แต่มันเป็นความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ตามหลักประชาธิปไตยแล้ว นักเรียนจะต้องเคารพความคิดเห็นเหล่านั้นนะคะ ถ้าเกิดข้อขัดแย้งหรือไม่พอใจกันเกิดขึ้นนะคะ เราจะต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้เหตุผลไม่ใช้กำลังนะคะ ต่อมานะคะ การเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนะคะ แนวทางการเป็นสมาชิกที่ดีเนี่ย ก็จะ อย่างที่บอกว่าเราอยู่ในชุมชน ชุมชนเนี่ยคือขยายวงกว้างมาจากการเป็นสมาชิกในโรงเรียนและออกมาสู่ชุมชนและชุมชนก็เริ่มเป็น เขาเรียกว่าอะไร สังคมที่ใหญ่ขึ้น นะคะ การปฏิบัติตนในฐานะสมาชิกของชุมชนเนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างนะคะ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะคะ หนึ่งคือปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของชุมชน เช่นอะไร อ่า ปฏิบัติตามกฎจราจร อ่า ข้ามถนนตรงทางม้าลาย หรือว่าข้ามสะพานลอยไม่วิ่งตัดหน้ารถ ไม่ทิ้งขยะในที่สาธารณะ ไม่ทำลายสิ่งของที่เป็นของสาธารณะ และทรัพย์สินส่วนตัวของผู้อื่นให้ได้รับความเสียหาย สอง เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน อย่างที่บอกว่าในชุมชนเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะมีประเพณีวัฒนธรรมต่างๆที่ชุมชนเนี่ยจัดกิจกรรมขึ้น ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมประเพณีทำบุญ เวลาถึงวันสำคัญของศาสนา ชุมชนแต่ละชุมชนก็จะมีวัดอยู่ในชุมชนถูกไหมอ่ะเราก็อาจจะไปทำบุญที่วัด หรือจะเป็นประเพณีวันสงกรานต์ ประเพณีวันลอยกระทง ซึ่งชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยก็จะจัดประเพณีเหล่านั้นขึ้นมานะคะ ซึ่งเราก็ไปเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนนั่นเอง สาม บำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนทำยังไงได้บ้าง เช่นช่วยกันเก็บเศษขยะที่เราพบเห็น ดูแลต้นไม้ดอกไม้ที่อยู่ในชุมชนให้มันสวยงามน่าอยู่นะคะ สี่ ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยเราทุกคนในชุมชนเนี่ยก็จะมีต้องมีจิตสำนึกในการรักสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าเกิดมันดีก็จะส่งผลให้สุขภาพจิตและสุขภาพกายของเราดีไปด้วยนะคะ เช่นชุมชนที่เขามีป่าชายเลนเนี่ยเขาก็จะร่วมใจกันอนุรักษ์ป่าชายเลน เพราะว่าเป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์น้ำเนาะ ชุมชนที่อยู่ติดชายทะเลเนี่ยก็จะรักษาบริเวณชายหาดนะคะ ให้เป็นแหล่งน่าท่องเที่ยวที่น่าอยู่ แล้วก็การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชนเนี่ยก็ควรจะมาจากการร่วมมือหลายๆฝ่ายระหว่างตัวเราเองที่อยู่บ้านนะคะ หรือโรงเรียนและชุมชนนะคะ ก็จะช่วยกันในชุมชนของเราก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของประเทศชาติ อันนี้ขยายสังคมขึ้นมาเป็นระดับที่สูงที่สุดและสูงสูงสุดของเรานะคะ ระดับประเทศเลย ระดับประเทศทำยังไงได้บ้าง หนึ่ง การเคารพกฎหมายและปฏิบัติตามกฎระเบียบ ข้อบังคับของสังคม เมื่อเราปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของสังคมเนี่ย เราสามารถทำได้โดยไม่ล่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่น ไม่กระทำความผิดตามกฎหมายที่จะทำให้รัฐเสียงบประมาณในการป้องกันนะคะ ปราบปรามและจับกุมผู้ที่กระทำความผิดมาลงโทษ นอกจากนี้นะคะ ยังทำให้สังคมเนี่ยมีความเป็นระเบียบสงบสุขนะคะ ทุกคนอยู่ได้อย่างสมานฉันท์ไม่ต้องมาหวาดระแวงบุคคลที่คิดร้ายต่อผู้อื่นนั่นเอง สอง เป็นผู้มีเหตุผลและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น อย่างที่บอกว่าในเมื่อเรามีอิสรภาพในการแสดงความคิดเห็น ผู้อื่นก็มีอิสรภาพเช่นกัน ดังนั้นเราต้องยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะ สาม ยอมรับมติของเสียงส่วนใหญ่ อันนี้เป็นหลักประชาธิปไตยเนาะ เมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นนะคะ ในการดำเนินกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเสียงส่วนใหญ่ตกลงว่าอย่างไร เราต้องยึดหลักตามเสียงส่วนใหญ่นั้นนะคะ สี่ เป็นผู้มีน้ำใจ เป็นผู้นำมีน้ำใจประชาธิปไตย และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม อันนี้ตรงกับเรื่องของต้านทุจริตเลยนะคะ เราต้องรักผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนนะคะ ห้า เคารพในสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นนะคะ ควรที่จะเคารพ เช่นบุคคลเนี่ยมีเสรีภาพในการพูด การแสดงความเห็นแต่ต้องไม่พูดเพื่อไปใส่ร้ายทำให้ผู้อื่นเนี่ยเสียหายได้นะคะ หก มีความรับผิดชอบต่อตนเอง สังคมชุมชนและประเทศชาติ ในการอยู่ร่วมกันเนี่ยเราต้องรู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ ต้องมีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ ซึ่งเมื่อแต่ละคนได้รับหน้าที่ของตัวเองไปแล้วก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อที่จะทำให้กลุ่มของเราเนี่ยดีมีผลงานออกมาที่ดีนะคะ อ่า เวลานักเรียนได้ทำงานกลุ่มนักเรียนก็ต้องช่วยเหลือเพื่อนแบบนี้เหมือนกัน เจ็ด มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเมืองการปกครอง ในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยสมาชิกทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเมืองด้วย เช่นเรื่องอะไร เรื่องของการไปเลือกตั้งนั่นเอง อ่ะ แต่อายุของนักเรียนเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงนะ แต่เมื่ออายุถึงแล้วเราต้องไปเลือกตั้งนะคะทุกคน อ่ะ ต่อมามีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองการปกครอง ช่วยยังไงได้บ้าง ก็ช่วยสอดส่องดูแลพฤติกรรมมั่วสุมของเยาวชน ไม่หลงเชื่อข่าวลือที่กล่าวร้ายหรือโจมตี ไม่มองผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับเราเป็นศัตรู รวมถึงส่งเสริมสนับสนุนการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งต่างๆด้วยสันติวิธีนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ มีคุณธรรมจริยธรรมและปฏิบัติตนตามหลักธรรมนั่นเองนะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความประพฤติที่ดีดำเนินไปอย่างเหมาะสมนะคะ แม้เราจะไม่มีบทลงโทษอะไรก็ตามการมีส่วนร่วมในชุมชนเนี่ย ถ้าเราเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีเนี่ย ก็จะทำให้สังคมเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง อ่ะ โอเค ขอสรุปบทเรียนวันนี้นะคะ แนวทางการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีนะคะ การเป็นพลเมืองที่ดีนั้นมีแนวทางการปฏิบัติอยู่ทั้งหมด สี่ ด้านด้วยกัน นั่นคือการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว เป็นสมาชิกที่ดีในโรงเรียน เป็นสมาชิกที่ดีในชุมชน และเป็นสมาชิกที่ดีของประเทศนะคะ ซึ่งการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีในแต่ละด้านเนี่ย ก็จะมีส่วนช่วยทำให้ประเทศชาติเนี่ยพัฒนายิ่งขึ้น และทำให้สังคมสงบสงบสุขและน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วเจอกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ